สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแอบดูยายๆทำอะไรกัน หลังเลิกงาน พี่น้อยล้างถ้วยนะคะ <laughs> ล้างถ้วยอยู่ข้างทุ่งนา ข้าวเขียวๆเนาะ ข้าวงามๆเนาะ ยามมื้อแลงงามๆเด้ ยายน้อยล้างถ้วยล้างหม้อหลังจากทำอาหารเสร็จ คุณยายเดือน ยกหม้อมาล้างว่ะยายเดือน
ยกหม้อมาล้างฮ้อน โอ้ ลืม
โอ้ย เทน้ำฮ้อนใส่กันแล้วว่ะที่นี่ ลวกกันแล้ว
ฮ้อนนี่ดอก
<laughs> ลวกกันแล้ว ซึ่งไง ใต้ต้นลำดวน ต้นลำดวนฮ่มดีเนาะ ต้นลำดวน ตอนนี้ไม่มีดอกแล้วนะจ๊ะ เก็บให้เรียบร้อย ส่งของแล้วเรียบร้อยมื้อนี้
เออ
แม่นบ่
แม่น
ครบหมดแล้ว มื้ออื่นก็มีงานทำ เอาเป็นงาน จัดเป็นงานเลยแม่นบ่ ส่งเสริมเลยแม่นบ่ บ่แม่นออนไลน์เนาะ
บ่ บ่
อ๋อ
เรียน เรียน
การเรียนบ่ อ๋อ พรุ่งนี้มีชั้นเรียน 1 วัน ส่งเสริมฟื้นฟูบ่ ธรรมะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบ้านเรานะคะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านคุณยายนางนะคะ เดี๋ยวยายนางปลูกผักงามๆ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายคลิปสวนผักยายนางสวยๆ ช่วงนี้ไม่ได้ปลูก ฝนตกนะคะ ข้าวเขียวขจี บรรยากาศสวยงามค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้ทุกคน หม้อแหกแตกกระโปที่ล้างแล้ว พี่น้อยคนขยันล้างถ้วย ขัดจนหม้อซอดเลยพี่น้อง ขัดจนหม้อซอดเลย สเล้งยายเดือน เดี๋ยวเราก็ขี่ไปตลาด ชวนยายเดือนไปเที่ยวตลาด นั่งซาเล้งกันนะ ไปยายเดือนไปอันเอียงกันละ ไปขี่ซาเล้งชมวิว ทุ่งนา คุณยายเดือนแพ็คอาหารเจอยู่ ซีลอาหาร
ไปบ่
มื้อแลงบ่ นัดพ่อใหญ่อ๋องอันกินอีหยังก่อนล่ะ ย่างเห็ด แต่ว่าก็อันนั้นอยู่ ไปกันค่ะ เดินเข้าบ้านกัน ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ย่างมาเล่นนำพี่เพิ่นอยู่ทางหน้านะคะ พามาชมบรรยากาศหน้าบ้านของเพิ่นเฮ็ดงานกันนะคะ ยามมื้อแลงมาก็เสร็จแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ มาเจอกันยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้และเป็นกำลังใจกันให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและรักกันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ